วันนี้ออกัสไปโรงเรียนนะคะ Back to school ว่าไงครับเด็กชายปองกร
ง่วงนอน
ง่วงนอน วางที่ว่างๆอะลูก มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เอ๊นั่นแหละ โอเคอ่ะไปมาสวัสดีคุณครูก่อนแล้ว ทางนี้ลูก อ่ะแม่ไปแล้วนะลูกนะ